ผู้หญิงคนนี้เธอติดอยู่ในลิฟต์เนื่องจากเธอถูกขังไว้ในลิฟต์เก่านี้คนที่จับเธอมาขังก็คือแก๊งอันธพาลหัวหน้าแก๊งมีชื่อว่าคริสแล้วผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าแคทเธอรีนหัวหน้าแก๊งได้พูดขึ้นมาว่าถ้าเธอไม่อยากติดอยู่ในนี้จนตายก็ให้เอาเงินมาจำนวน 49 ล้านเหรียญแคทเธอรีนเธอถึงกับทรุดลงกับพื้นก็นำไม้มาตีหัวเธออย่างจังเธอได้หมดสติไปสักพักขนาดนั้นจอนที่เป็นลูกน้องมือขวาของคริสได้ลากผู้หญิงเคราะห์ร้ายอีกหนึ่งคนเข้ามาคนที่ถูกลากเข้ามาเธอมีชื่อว่ามาเรียทั้งคู่ได้ถูกขังอยู่ในลิฟต์ผ่านไปถึง2 ชั่วโมงพวกเธอทั้งสองคนก็ถูกยิงมาเรียได้เสียชีวิตทำให้แคทเธอรีนเธอได้หยิบขวดน้ำมันขึ้นมาล่าใส่หัวหน้าแก๊งคริสถูกเผาเธอก็ถึงจอนนี่แล้วเขาก็ค้นกระเป๋าของเธอกระเป๋านั้นจอนนี่ได้พบกับเงินจำนวน2 ล้านเหรียญพอมาถึง5 ชั่วโมงแคทเธอรีนได้ฟื้นขึ้นมาเธอได้พบว่าอยู่ในลิฟต์แต่เธอนั้นถูกเปลี่ยนสถานที่มาค้างที่ห้องน้ำเธอเข้าพบตำรวจจำนวนหนึ่งมายืนถามว่าเธอมาทำอะไรที่นี่ชนตำรวจคนนั้นเสียชีวิตลง